ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 มีนาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ซึ่งเป็นช่องลูกของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ประเด็นข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับเราไปเริ่มที่ประเด็นแรกนะครับอุ้ยเกือบเป็นสื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องดีแล้วนะครับที่ไม่ได้ซื้อตัวโซเฟียอัมราบักนะครับ โดยตอนนี้ล่าสุดนะครับโอ้โหโดนแฟนบอลแมนยูถล่มเละเลยนะครับหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยไปโชว์เก๋าเลี้ยงอยู่หน้าปากประตูตัวเองนะครับโดน เขาแย่งบอล เลี้ยงไปยิงเฉยเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยโอ้แฟนบอลแมนยูออกมาถล่มเละเลยนะครับ โดยแฟนบอลแมนยูนะครับบอกว่าฝีเท้าระดับสมัครเล่นนะครับไม่สมควรเล่นกับแมนยูนะครับโดนลุมถล่มเลยสำหรับโซเฟียอัมราบักทำให้ทีมขายหน้าด้วยนะครับ แฟนผีถล่มเละกันเลยทีเดียวไม่รักกันแล้วหรือนะฮะแฟนบอลแมนยูนะครับพากันลุมถล่มโซเฟียอัมราบักตามคาดนะครับข้อหาก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูในเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมร่วมเมืองอย่างขาดลอยถึง 3-1 ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยแฟนบอลแมนยูนะครับ ก็วาดฝันว่าถึงผลลัพธ์ที่ดีในเกมดาร์บี้แมตช์นี้ครับเนื่องจากมาคัส แรชฟอร์ดนั้นยิงนำไปก่อน ตั้งแต่นาทีที่ 8 และตลอดครึ่งแรกเนี่ยนักเตะ ทางฝั่งของแมนยูช่วยกันเล่นเกมตั้งรับได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รักษาสกอร์นำ 1-0 เอาไว้ในการจบครึ่งแรกนะครับแต่เข้าสู่ครึ่งหลังฟิลโฟเดนระเบิดความฮอตซัดไป 2 ลูกเลยนะฮะก็ทำให้แซงแมนยูขึ้นไป2 ประตูต่อ 1ในช่วง 10 นาทีสุดท้าย จนกระทั่งในอีก 2 นาทีต่อมาเอริก เทน ฮากเปลี่ยนโซเฟียอัมราบักนะครับนักเตะคนโปรดของเขาลงเล่นแทนทางด้านของคอบบี้ไมนูโอ้โหทั้งที่คอบบี้ไมนูยังเล่นดีอยู่นะฮะกระทั่งกลายเป็นว่าดาวเตะที่ย้ายมาจากทีมฟิออเรนติน่าแบบยืมตัวสร้างความหัวเสียกับสาวกเรดอาร์มี่นะครับกับการครอบครองบอลที่ละหลวมนะครับในแดนตัวเองและโดนโรดี้แย่งไปง่ายๆก่อนที่จะจ่ายให้กับฮาแลนด์ซัดเม็ดที่ 3 เป็นประตูต่อฝาโลงให้กับเรือใบสีฟ้าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บปิดโอกาสช่องทางการแบ่งแต้มของแมนยูไปโดยสิ้นเชิงนะครับเจอแบบนี้ก็ เรียกได้ว่าโอ้โห หนักกันเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลนี้กองเชียร์แมนยูจึงจัดแจงโจมตีโซเฟียอัมราบักเลยนะฮะหลังจากยืมตัวมาในราคา 8.5 ล้านปอนด์นะครับก็มีออปชั่นในการซื้อขาดด้วยในราคา 21.4 ล้านปอนด์แต่ว่าฝีเท้าต่ำต้อยระดับนอกลีกเลยนะฮะบอกมึงเล่นบ่ได้ดอกพรีเมียร์ลีกเหมือนทีมนอกลีกเล่นกันอย่างนั้นนะฮะและสมควร ละเหตุออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดซะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะ มีคอมเมนต์นะครับของแฟนแมนยูไปพิมพ์ด่ามีอย่างนี้นะ อัมราบัตควรย้ายออกจากทีมของผมตั้งแต่ตอนนี้เลยเขามีฝีเท้าระดับคอนเฟอเรนซ์ลีก คอมเมนต์ต่อมายกเลิกสัญญาอัมราบัตหลังเกมนี้ได้เลยไหม คอมเมนต์ต่อไปตอนนี้อัมราบัตคือการสัญญาที่เลวร้ายที่สุดหลังพ้นยุคของเฟอร์กี้แฟนบอลปีศาจแดงพากันระบายความอัดอั้นนะครับโอ้โห คืออย่างเฮี้ยครับคือฟอร์มไม่ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลิเวอร์พูลของเราไม่ซื้อนะครับตอนแรกผมก็โอ้หมอนี่มันเก่งแน่ฟุตบอลโลกก็เชียร์บอสอยู่นะครับแต่หลังจากบอสไม่ซื้อรู้แล้วนะครับว่าเหตุผลที่ไม่ซื้อเป็นยังไงนะครับกากนี่เองนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับหลุยส์ ซัวเรสนะครับน้ำตาแทบไหลร้องไห้กันเลยทีเดียวแฮปปี้กับรุ่นน้องด้วยนะครับหลุยส์ ซัวเรสหน้าบานดาร์วิน นูเญซยิงช่วยลิเวอร์พูลชนะฟอเรสต์นะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หลุยส์ ซัวเรสครับอดีตดาวยิงของลิเวอร์พูลก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หลังเห็นน้องรักดาร์วิน นูเญซนะครับหัวหอกร่วมชาติมงประตู นาทีบาปนะครับช่วยให้หงแดงเนี่ยเฉือนเจ้าป่านนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อในเกมลีก พร้อมระบุแฮปปี้ที่เห็นตัวสกัดเก่าและแข้งรุ่นน้องคว้าชัยชนะในแมตช์ดังกล่าวนะครับหลุยส์ ซัวเรสนะครับกองหน้ามากประสบการณ์ชาวอุรุกวัยนะครับยกย่องดาร์วิน นูเญซนะครับดาวยิงรุ่นน้อง หลังสวมบทซูเปอร์ฮีโร่ทำประตูโทนให้กับลิเวอร์พูลบุกเฉือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-0ที่สนามที่9นะครับ โดยทางด้าน นูเยสนั้นมักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนับตั้งแต่ที่หงแดงเนี่ยทุ่ม เงินคว้าตัวซื้อมาจากเบนฟิก้านะครับด้วยค่าตัวสถิติเลยนะครับซื้อมาแพงนะฮะ ก็โดนวิจารณ์อย่างหนักเลยแต่ตอนนี้นะฮะในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวยิงไปแล้ว14ลูกนะครับกับอีก11แอสซิสต์จากการลงเล่นไป38เกมในทุกรายการนะครับตอนนี้กำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีความมั่นใจ โดยล่าสุดหลุยส์ ซัวเรสนะครับซึ่งยิงตะบันไปถึง82ลูกในช่วงระหว่างการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นะครับเป็นอดีตนักเตะได้เปิดใจหลังจบเกมนะครับหลังที่ช่วยอินเตอร์ไมอามี่ต้นสกัดปัจจุบันถล่มออร์แลนโดซิตี้ไป 5-0 นะครับว่าใช่ผมได้เห็นแล้วประตูชัยของลิเวอร์พูลผมมีความสุขกับลิเวอร์พูลและมีความสุขกับดาร์วิน นูเญซด้วย ตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกครับนี่ คือต้องบอกว่าดาร์วิน นูเญซกับหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยเขาเป็น พี่น้องที่รักกันนะครับในนามทีมชาติอุรุกวัยก็คอยสั่งคอยสอนนะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับสำหรับหลุยส์ ซัวเรสนะครับ เรามา ต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ข่าวต่อไปนะฮะนั่นก็คือ เจอร์เก้นคล็อปย้ำอนาคต เคลเลเฮอร์กับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย มีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะเยอะ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ว่ายังได้เควิน เคลเลเฮอร์นะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีมาแทนที่อลิซงเบเกอร์แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงว่ามีทีมจากสโมสรเชลติกนะครับและสโมสรอื่นให้ความสนใจ ล่าสุดบอสนะครับเจอร์เก้นคล็อป ออกมายอมรับตามตรงว่าเคลเลเฮอร์นะมีโอกาสไปเจรจากับสโมสรอื่น เพื่อย้ายไปร่วมทีมและไปเป็นมือหนึ่งเต็มตัวในฤดูกาลหน้า โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ 2 ระดับโลกเนี่ยคุณภาพคับแก้วมีโอกาสเจรจากับสโมสรอื่น เพื่อย้ายไปร่วมทีมและไปเป็นมือหนึ่งให้กับทีมนั้นเต็มตัวในฤดูกาลหน้า หลังจากต้องทนอยู่เป็นมือ 2 แห่งถิ่นแอนฟิลด์มาตลอด 5-6 ปีในซีซั่นนี้นะครับ โดยใจความนะครับบอสบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากที่คุณจะมีการหารือกับผู้เล่นที่พร้อม ผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่อยู่ในสถานการณ์นี้อย่างเควินมัก ไม่มาถามและพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองของตัวเองสักเท่าไหร่ เจคอบกล่าวถึงนายประตูไอร์แลนด์ที่ได้ลงเล่นทำหน้าที่แทนอลิซงเบเกอร์นะครับซึ่งบาดเจ็บตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยเจนก็บอกนะครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างนะครับเขา เป็นผู้รักษาประตูระดับโลกเลยนะเขาบอกเป็นมือสองระดับโลกที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเขาย้ายไปเป็น ย้ายทีมไปเป็นมือหนึ่งทีมอื่นได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็เจคอบก็บอกด้วยนะครับว่าจะไม่ปิดประตูนะครับเพราะมันเป็นอนาคตของเด็กนะครับ ก็ตอนนี้ แน่นอนมีการพูดคุยเพื่อการตัดสินใจอนาคตของเขา ถ้าหากเขาไปเนี่ยมันก็จะต้องเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ น่าจะตอนนี้น่าจะมูลค่าเพิ่มนะสำหรับค่าตัวทามันเควินเคลเฮอร์นะครับโดยคาดการณ์เอาไว้น่าจะมีสูงเกิน 15-20 ล้านปอนด์นะครับอาจจะไปถึงแต่หลัก 25-30 ก็ว่ากันไปนะครับ ก็บทสรุปนะครับบอส ก็คงไม่ล้างไว้แล้วนะครับเพราะว่านายประตู เบอร์ 2 ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยคือเขาแบบสามารถไปเป็นมือหนึ่งทีมอื่นได้นะครับแน่นอนนะครับวัฏจักรฟุตบอลบอสออกมา confirm เลยนะครับมีโอกาสเจรจากับสโมสรอื่นนะครับจบฤดูกาลนี้น่าจะชัดเจนอีกขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับอนาคตของเคลเลเฮอร์นะฮะ ยังไงผมก็โอ้โหไม่อยากจะล้างไว้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นอนาคตของน้องมันอายุยังน้อยอยู่นะครับไปเป็น มือหนึ่งทีมอื่นนี่อย่างสบายเลยนะครับส่วนอลิซงเบเกอร์นั่นก็อายุ 30 ก็จริงแต่ว่าอายุการใช้งานผู้รักษาประตูมันยาวนานไงยังไงก็ มาทนเป็นตัวสำรองต่อไปไม่ไหวนะครับเพราะทนมาแล้ว 5-6 ปีนะครับไม่ได้ ลงเล่นมากเท่าไหร่นักนะครับ นี่คือสถานการณ์ของเคลเลเฮอร์น่าจะใหญ่นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 มีนาคมนะครับ มี 2 ช่องที่ติดตามนะช่องชายผู้ว่าคลังลิเวอร์พูลแล้วก็ช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ